และอายุต้นสิริรวมรายได้อายุเท่ากับ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองปี
ยี่สิบเอ็ดอยู่
อะไร
ครับอีกตั้งหนึ่งวันนะ
คนข้างหลังว่าผิวเลยเขาอยากจะตกรอบแล้วไม่ไหวยืนนานไม่ได้เป็นเกา
คนอะไรอยากตกรอบ
ยืนนานไม่ได้เป็นเกาขาสั่นนะ กติกาคือ วันนี้
อ่ะ
พี่ต้นหันไปโน้น หันไปนะฮะ
หันแล้ว
ให้ทุกคนสลับที่ ตามอัธยาศัยครับเชิญครับเชิญเวลาเชิญครับสลับที่สิครับแล้วก็เรียงหน้ากระดานเหมือนเดิมครับสลับครับเชิญครับสลับครับ
ปั๊ม
สลับครับ
ปั๊ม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 
สลับครับ สลับครับสลับครับ
อ่า
สลับครับสลับครับสลับสิครับ
สลับแล้วเขาบอกว่าสลับแล้ว
แต่เจ๊บอกสลับแล้วไง อ้าวให้เลือกเก้าเลข ออกไปสี่เลข เลขไหนที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยงทุเรศ มันไส้เละ เลขตัวแรกหันมาเพราะว่า
ไม่ได้หันไม่ได้หัน
ใจอ่อนอ่า
ตัวแรก
เอาออกไป ได้แก่หมายเลข เสียวคะแนนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนับก่อนเดี๋ยวเขาจะจำเลขผิดไม่ได้
อ่าอ่า
one one แปลว่า one one แปลว่าลูกอมครับคุณแม่
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลขตัวแรกที่ไม่ชอบเบื่อ ได้แก่เลข
เราต้องไล่จากน้อยไปมากก่อนป่ะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
กระโดดได้เลย
เลขแปดครับ
วันแปด
พี่แหม่ม
มารับของก่อนมารับของ
ถือว่าถือว่าพี่แหม่มเขาอยากออกอยู่แล้วนะครับ
เออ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 
อ่าสนใจครับผมพี่แหม่มครับขอบคุณครับนะ
ใจนะเออเออ เออนะฮะ
อ่า
ต่อไป
ไม่ได้มอง
เลขที่รังเกียจ ขยะแขยง เหนียว
พูดซะจนไม่กล้าเลือกเลย เออ
เหรอ
เลือกไปเลยกระทบเลย
ถ้าจะด่าด่าพี่เองอ่ะแม่
เลขสี่ครับ
สี่ครับ โอ้มิสมิส photogenic ของเรานี่เองนะฮะอ่ะไปแจก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปอีกสองเลขนะ
อ่า สองเลข
เลขรู้สึกว่าเห็นหน้าแล้ว ผะอืดผะอม สะอิดสะเอียน อันนี้ตัวเลขไม่ใช่เจ้าของเลข เห็นแล้วไม่ใช่อ่ะคือเลข
เลข ห้า
ห้าโอ้ เหลือนางงามที่จะเข้ารอบอีกเพียงแค่หกคน
เอาละครับ ขอบคุณครับ
ต่อไป เลขที่รู้สึกว่าใกล้ตัวเราแล้วคัน
สุดท้าย
มันมันมันเหมือนเป็นผดผื่น
เลขหนึ่ง
เนี่ย เพิ่งเพิ่งชมแม่ว่าแม่เป็นนางงามอยู่เลย
แม่ครับ ขอบคุณครับแม่ครับอ่า
เออแม่เขาไม่ไม่ผมพูดถึงตัวเลขนะคุณแม่ครับไม่ได้ว่าคุณแม่ขัดหรือว่าคนอื่นแต่อย่างใดนะฮะ เออลูกนี้ไม่แรกไม่มีการบอกนี้ด้วยอ่ะคุณแม่ครับคุณแม่ฮะแนะนำใช้คารามายครับคุณแม่
อ่า เหลือผู้ที่อยู่รอดอีกห้าท่าน
ขยับครับห้าท่าน ห้าคนตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าครับ อย่างนี้ครับกติกาสุดท้าย
ครับ
ซึ่งทั้งห้าคนนั้นจะต้องทำก็คือ วันนี้อยากให้พี่ต้นหันกลับทางนู้นนะครับทุกท่านเลือก เลือกนะครับ ชี้ ว่าระหว่าง หนึ่ง ศีรษะ
หัวไหล่ตูด
เอออุ้ย เบื่อจริง
พูดสะเพาะหน่อยพี่
มุกเมิกไม่ได้ใช้เลย
อ่า
หัวไหล่ตูดนั่นแหละ
ดูให้
อ่ะเลือก
ของมันมีเยอะของมันมีเยอะ
เลือกจับมาจับมาอ่ะจับชอบอวัยวะส่วนไหนของตัวเองที่ดูคิดว่าตัวเองอุ้ยเซ็กซี่ที่สุด
นะ
หัวหรือเปล่า ไหล่หรือตูด จับเลยครับถ้าจับแล้วเชิญเอามือแตะครับ เอามือแตะครับ เอามือแตะครับ
เอามือแตะแตะที่หัวแล้วก็แตะที่ตัวแล้วก็แตะที่
เอ่อแตะทั้งสองอันเลยครับ หัวไหล่ตูด เอางี้
อ่ะ
คิดว่า ไม่ชอบ ส่วนไหน ระหว่าง หัว ไหล่ และตูด
ไม่ชอบส่วนไหน
เอออวัยวะเนี่ย สามสามส่วนนี้ไม่ชอบส่วนไหน ไม่ได้หมายความว่า หัว ไหล่หรือตูด
ให้เลือกยัง
เลือกเลย
อ่า
เลือก เลือก เลือก
ขอเหลือช่วงบนกับช่วงล่างไว้แล้วกันนะเว้น ไม่ชอบไหล่เอาไหล่ออก
ไล่ออกไป มาเอาของก่อนเอาของก่อนเอออ่าตกไปสอง
อ่า
ตกไปสองนะฮะไหล่ครับไหล่ครับ
สองครับได้ครับ ขอบคุณครับ
แก้มได้ครับแก้มก็อยู่บนหัวไงครับได้ครับเออไปไหนจ๊ะไหล่ใช่ไหมเออไปเหลือสองคนเฮ้ยเหลือแค่มิสเอลกวาดอร์ กับมิสปานามานะฮะมิสเอลกวาดอร์และมิสปานามา
คนไหนคนไหนคนไหนก็ดอก
เดี๋ยวนะเอาพี่เอา
ยอมรับ ครับอ่า
อันนี้อันนี้มิสปานามา อันนี้มิสปานามาอ่ะ
อ่า